Mission to the Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมัน ลดสิว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับrawit hanutsaha ครับ วันนี้จะมาชวนคุยถึง เรื่องหนึ่งที่เป็นตำนานที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่า อยากจะชวนคุยในแง่มุมของการทดสอบหรือว่าการอธิบายพฤติกรรมของความเป็นมนุษย์นะครับ ผมเชื่อว่าเราเนี่ยคุ้นเคยกับ Pandora Box นะฮะกันเป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าใน Pandora Box ซึ่งเป็นตำนานเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า Pandora Effect นะฮะ Pandora Effect เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ นะครับ ลองนึกภาพตามดูนะครับว่าถ้าเราได้รับกล่องปริศนาที่มีป้ายติดไว้บนฝากล่องว่าห้ามเปิด จนกว่าจะถึงวันที่กำหนด นะฮะ คุณจะอดใจไหวไหม บางคนก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยนะฮะไม่สนใจอะไรก็ไม่ได้อยากจะเปิดอะไรนะครับแต่บางคนเนี่ยอดใจไม่ไหวนะ มีคนจำนวนมากเลยนะครับ ที่ทำไม่ได้ คำถามก็คือว่าเอ๊ะมันไม่ได้อยู่ยากยากเย็นอะไรเนี่ยทำไมถึงทำไม่ได้นะครับ มันจะยิ่งทำไม่ได้ถ้าเกิดว่าไอ้กล่องเนี่ยมันอยู่กับเราตลอดเวลาด้วยนะเออมันจะมีมันจะมีเอฟเฟกต์เรื่องนี้ด้วยถ้ามันอยู่กับเราตลอดเลยนะแบบว่าติดตัวเราอยู่ตลอดเนี่ยนะฮะ มีโอกาสที่จะทนไม่ได้คำถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เราก็ต้องตอบว่าเพราะว่าสมองเนี่ยได้ถูกวิวัฒนาการมา ให้มีความอยากรู้อยากเห็นเมื่อเจอกับอะไรใหม่ๆจะว่าไปแล้วเนี่ย ไอ้ความอยากรู้อยากเห็นอันนี้เนี่ย มันช่วยรับประกันความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อยากรู้อยากเห็นไม่สงสัยอะไรเลยเนี่ยนะฮะ เราจะไม่พัฒนามาจนถึงตอนนี้ นะครับ เราคงไม่มีตั้งแต่ไฟ ใช้อะนะฮะ จนถึงอาวุธต่างๆนะครับ เราคงไม่สามารถที่จะทำโลหะขึ้นมาได้เราคงไม่สามารถที่มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากรู้อยากเห็นเนี่ย มนุษย์จะสูญพันธุ์อย่างรวดเร็วเพราะว่า ลำพังเพียงร่างกายของเราเนี่ยเทียบกับสัตว์อื่นแล้วนะฮะโดยเฉพาะเมื่อย้อนหลังกลับไปในอดีตเนี่ย ความแข็งแรงสู้ไม่ได้นะ อืมความแข็งแรงสู้ไม่ได้ เราเนี่ยเพิ่งมา คล้ายๆกับว่า สามารถที่จะ ค่อยๆยึดพื้นที่หรือว่าปกครองพื้นที่ได้เนี่ยนะฮะก็คือช่วงที่มันมีการ develop พวกเครื่องทุ่นแรงกันอาวุธก็เป็นเครื่องทุ่นแรงอย่างหนึ่งนะเออเพราะถ้าเกิดไม่มีอาวุธเนี่ยต่อสู้กับสัตว์มันก็จะไม่ไม่ดีเท่าอาวุธแน่นอนนะครับนอกจากนี้เนี่ยในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย การได้ไขความลับหรือเปิดกล่องปริศนา สามารถกระตุ้นให้สารโดพามีนหลั่งออกมาไอโดพามีนที่ว่าเนี่ยมันก็ช่วยให้เรามีความสุขแล้วก็กระฉับกระเฉงมากขึ้น ดังนั้นการบังคับให้ตัวเองไม่เปิดกล่องเพื่อตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นอาจจะนำมาซึ่งความเหี่ยวเฉาได้ดูเหมือนว่าการขจัดความสงสัยจะได้ผลที่ดีไม่น้อย แต่บางครั้งเนี่ยความอยากรู้อยากเห็นที่มากเกินไป ก็มีอันตรายได้เช่นกันคุณอาจจะเคยได้ยินคำพูดฝรั่งที่เขาบอกว่า curiosity killed the cat ทำไมถึงเกี่ยวอะไรกับแมวนะฮะความสงสัยฆ่าแมวได้เพราะว่า แมวมีเก้าชีวิตเขาพยายามจะเปรียบเทียบว่าขนาดแมวมีเก้าชีวิตเนี่ยความสงสัยก็อาจจะยังทำให้แมวเสียชีวิตได้นะครับ ถ้าพูดถึง Pandora Box เนี่ยเล่าตำนานนิดนึงกันเนาะคือมันก็เป็นเทพนิยายกรีกนะครับที่พูดถึงเรื่องของความอยากรู้อยากเห็นแล้วก็นำภัยมาสู่มนุษยชาตินะฮะ เป็นเรื่องราวของเทพธิดา Pandora ซึ่ง ก็ได้รับกล่องใบหนึ่งมาจากเทพเจ้านะครับ แล้วเทพเจ้าก็บอกว่าเนี่ยอย่าเปิดกล่องนะ คือยังไงก็ได้อย่าเปิดกล่องแต่สุดท้ายเนี่ย Pandora ก็ทนสงสัยไม่ไหว นะฮะ ก็เลยเปิดกล่องออกมา แล้วก็ความหายนะที่อยู่ในนั้นมันเป็นโรคระบาดอะไรพวกนี้เนี่ย ก็ถูกปล่อยลงสู่โลกมนุษย์ตลอดกาลนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า Pandora Effect นั่นเอง เมื่อมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีการพูดถึงความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ไว้ในหลายแง่มุมนะฮะ มีนักเขียนคนหนึ่ง เขามีนามปากกาว่าโอเฮนรี่เนี่ยได้พูดถึงสิ่งที่ตามมาจากความอยากรู้อยากเห็นในนิยายของเขา ได้อย่างน่าสนใจเขาบอกว่า ความสงสัยนั้นร้ายกาจนัก เพราะอาจทำให้เกิดความ อิจฉาซึ่งสามารถฆ่าแมวทุกตัวได้ โดยมาจากสำนวนที่ว่า curiosity killed the cat but satisfaction brought it back นะฮะ ซึ่งเราก็อาจจะหมายความได้ว่าความอยากรู้อยากเห็นนั้น อันตราย เมื่อคุณค้นพบความลับที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจในทางที่ไม่ดี เช่นทำให้คุณโกรธหรือเสียใจเป็นต้น ส่วนสาเหตุที่คุณต้องการไขข้อสงสัยก็เป็นเพราะว่า คุณอยากรู้สึกพึงใจในภายหลัง แต่บางทีความพึงใจนั้นมันอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ถ้ามันเป็นที่มาของหายนะนี่คือคำอธิบายของเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ไอ้ Pandora Effect เนี่ยพอมาทดสอบในตัวมนุษย์เนี่ยเป็นไงบ้างนะฮะมีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งเขาอยากรู้ว่าเออ ไอเนี่ยเรื่องความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยแบบ Pandora เนี่ยนะมันมีจริงไหมนะครับเขาก็เลยทำการทดลองนะฮะวิธีการทดลองก็ง่ายๆฮะ ก็มีอาสาสมัคร สองกลุ่ม อาสาสมัครกลุ่มแรกเรียกกลุ่ม A แล้วกันนะฮะได้รับปากกาห้าด้าม พร้อมสติกเกอร์สีแดง ที่เตือนว่าการกดปากกานั้น จะส่ง ให้ไฟฟ้าช็อตอ่อนๆนะฮะ แล้วก็อีกห้าด้าม พร้อมสติ๊กเกอร์สีเขียว ที่บอกว่าการกดปากกานั้นปลอดภัย ส่วนกลุ่ม B ได้รับปากกาสิบด้ามเลยนะฮะ พร้อมสติ๊กเกอร์สีเหลืองที่ไม่ได้บอกว่าอะไรพอทำการทดลองเนี่ยนะครับผลก็คือว่าอาสาสมัครในกลุ่ม B เนี่ยมีแนวโน้มที่จะกดปากกามากกว่ากลุ่ม A ถึงห้าเท่า นั่นหมายความว่า คนส่วนมากเนี่ยต้องการตอบสนองต่อความสงสัยของตัวเอง โดยเสี่ยงกับความไม่แน่นอน แต่เมื่อนักวิจัยได้ลองให้อาสาสมัครกลุ่มนี้นึกถึงโอกาสที่จะถูกไฟช็อต อาสาสมัครหลายคนมีแนวโน้มจะไม่กดปากกาในการทดลองครั้งต่อไป พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าเกิดเรารู้ชัดเจนว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยนะเราก็จะจะทำตามนั้นแต่ถ้าไม่รู้เนี่ยเรามีแนวโน้มที่คือรู้ว่าเสี่ยงนะแต่ว่า อยากลองอ่ะนะฮะนี่มันชื่อเพลงนี่ รู้ว่าเสี่ยงแต่อยากลองนะขอลองหน่อยรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองเนี่ยนะ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยนะฮะสามารถอธิบายด้วยหลักการอันนี้ได้ว่า คือ แม้ว่าความเสี่ยงจะเยอะรู้นะ แต่ว่าเรา ยินดีจะตอบสนองข้อสงสัยของตัวเองเพื่อแลกกับความเสี่ยงในความไม่แน่นอนคำถามก็คือว่าถ้ามนุษย์อยากรู้อยากเห็นมากเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โดยรวมแล้วเนี่ย Pandora Effect ทำให้คนเราเลือกที่จะเสี่ยงกับสิ่งที่ไม่แน่นอน แม้อาจจะ นำไปสู่ความรู้สึกแย่ๆรู้อยู่แล้วนะว่าอาจจะนำไปสู่ความรู้สึกแย่ๆหรือสิ่งที่คาดไม่ถึงได้ แต่เพราะเราไม่สามารถที่จะทนความรู้สึกไม่สบายใจ ในการไม่ไขข้อสงสัยได้นี่อธิบายได้ว่าทำไมเวลาทำในสิ่งที่แบบเราอธิบายไม่ได้ว่าทำไมถึงต้องอยากรู้ขนาดนั้นเพราะว่า รู้ไปก็ไม่ได้มีอะไรขึ้นมาแต่ว่าผลเสียหรือว่าโอกาสที่เกิดผลเสียจากการไปพยายามไปรู้เรื่องนี้เนี่ยมันเยอะมากในชีวิตประจำวันเราก็เห็นนะฮะ Pandora Effect ง่ายๆเลยบ่อยมากเลยเมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับรถจะชะลอ เพื่อหันไปดูอุบัติเหตุฝั่งตรงข้ามอันนี้เกิดมาจากความอยากรู้อยากเห็น นะฮะแล้วหลายครั้งเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดซ้ำจากไอ้คนที่ไป เรียกว่าไทยมุงเวอร์ชันอยู่ในรถชะลอเนี่ยนะฮะหรือเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนไปอยากรู้ว่าเป็นอะไรเข้าไปอยู่ใกล้ๆแม้ว่าจะรู้ว่าเฮ้ยมันมีความเสี่ยงนะมันอาจจะเป็นแบบ เอ่อถังน้ำมันหรือบรรจุไอ้นู่นไอ้นี่อะไรที่มันไวไฟ ก็มีแล้วเราก็เคยเกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้มาหลายครั้ง นะฮะหรือ ไปสืบจนรู้ว่าคนที่เราแอบชอบมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าเขามีคนคุยอยู่แล้วนะฮะ ไอ้แบบนี้ก็มีแนวแนวโน้มว่าทำให้เรารู้สึกเจ็บ หัวใจอะไรแบบนี้นะมันก็เป็นเรื่องแบบนั้นก็ได้นะครับ หรือบางทีเนี่ยพยายามไปรู้เรื่องที่มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลยขั้นตอนการสืบนั้นน่ะมันทำให้เราต้องเจอกับเรื่องแย่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยความสงสัยเป็นเรื่องที่ดีนะฮะมันทำให้มนุษย์ก้าวหน้าแต่ว่าเราก็ต้องพยายามตรึกตรองนิดนึงว่า ไอ้สิ่งที่เราอยากรู้เนี่ยเราจะรู้ไปทำไม ต้องรับมือกับ Pandora Effect ให้ได้ มันจะทำให้เราเสียเวลาหรือทำให้เราตกอยู่ในที่นั่งลำบากหรือเปล่า นะครับ แล้วถ้าเกิดเรารู้แล้วเนี่ยเราแน่ใจนะว่าเรารับผลกระทบ ของสิ่งที่ตามมาที่อาจจะกระทบความรู้สึกเราได้เพราะบางทีเนี่ยนะฮะ ต้องต้องคิดเยอะๆว่าเราพร้อมรับรู้ความลับจริงไหม ถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยนะฮะ บางทีปล่อยให้มันอยู่ ในกล่อง Pandora เนี่ย จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพรุ่งนี้เราพบกันใหม่สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว